ขอเสียงเพลงรถ
กล่องสุ่ม
ชัชลิตสมบัติได้คืนป.1/1ครับมาเลยลูกรอบสุดท้ายฟังดีๆนะไม่ได้ครูตัดเลยนะครับ กล้องกีฬาการครับป.2/2ครับมาเลยกล้อง
ได้ไหม ปีหน้าเอาใหม่
องอาจจันทรมงคลครับป.2/2ลูกมาเลยครับ
ไม่แก่เหรอไม่แก่เหรอ
จารุทัศน์วดีสุขเกษมนะครับป.2/2ครับโอเคไหม จารุทัศน์มาไหนมาไหม
ต่อไปนะคะเด็กหญิงพีรพล1/1ค่ะพิวมาไหมคะพีรพล1/1พี่ช่วยลูกเลยนะคะ
ธนกิจแซ่ย่างอนุบาล3/2ครับ
เด็กชายอ่าวทะอูป.2/1ค่ะอ่าวทะอูป.2/1
ธนกิจใช่ไหมลูก กิจใช่ไหม ธนกิจใช่ไหมลูก
คนต่อไปนะคะเด็กชายพลวัฒน์ป.1/3ค่ะพลวัฒน์ป.1/3
และเด็กชายปุณณภพแซ่ย่างป.3/1ครับ ปุณณภพ
และคนสุดท้ายนะคะเด็กชายสันติสุขโสรจักรนะคะม.3/1ค่ะเด็กชายสันติสุขโสรจักรชั้นมัธยมปีที่3ค่ะ มาไหมคะ สันติสุขมาไหมคะพี่มัธยมสันติสุขมาไหม มาอยู่ไหน
ว้าว ไหนไหนให้เพื่อนจับ โอ้ของเล่นเต็มเลยอ่ะ
ยังเหลืออยู่นะครับเราจะทำการส่ง
ต่อยาวๆเลยนะคะ
พูดขอสัก5แล้วกัน
2 ขอถ่ายรูปก่อนหันหน้ามาหน่อย อะไรค่ะ
นะครับ
รอบนี้ของขวัญจากสำนักงาน
ไหนดูซิมีได้อะไรบ้างได้อะไรบ้างได้อะไรบ้าง
นิชการนะครับ
อ่ะเปิดซิว้าวโอ้ได้เยอะมากเลยอ่ะ
หยิบไปเลยนะคะของขวัญหมดก็คือหมดนะ
นิชการเย็นสิริยั่งยืนป.4/2 ครับ
โอเคเอาเก็บเก็บเก็บ
ลุกมาเลยลูกนิชการลุกมาเลย
ได้แต่ของเล่นนะอยากได้